รถไฟกำลังมาโปรดระวังด้วยครับ
สายฟ้า มาครับ แม่บอกว่าวันนี้จะพาไปเที่ยว ผมก็เล่นกับพี่เสือตั้งนานแล้วอะ ยังไม่เห็นมาเลย ผมจะขี่พี่เสือไปเองแล้ว ไม่รอแม่ละ ไหนบอกจะพามาสวนสนุกขึ้นรถไฟ นี่พามาโลตัสขึ้นรถเข็นชัดๆเลย รถไฟอยู่ไหนเนี่ย อยู่ทางนู้นหรือเปล่าคะแม่ แม่รอผมด้วยครับ ว้าว นี่ต้นอะไรครับเนี่ย สวยจังเลย ไหนล่ะสวนสนุก ไหนล่ะรถไฟ ทำไมให้ผมมาเป็นฮ่องเต้อีกแล้วครับเนี่ย ตกลงจะพาผมไปไหนกันครับเนี่ย สนุกจังเลยครับ เล่นบันไดเลื่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องไปรถไฟแล้วครับ ตอนนี้สายฟ้าก็อยู่ที่ซีคอนสแควร์สาขาศรีนครินทร์นะครับ กับสวนสนุก Yoyoland ก่อนเข้าก็ต้องตรวจไข้กันก่อนนะครับ อุ๊ย เหมือนผมจะเตี้ยเกินไป Yoyoland ดินแดนสวรรค์ของเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆมาเที่ยวกันได้ รับรองว่าต้องสนุกกันแน่ๆ ไม่เสียค่าเข้า แต่ถ้าจะเล่นเครื่องเล่นก็ต้องซื้อบัตรเหมาหรือว่าจะจ่ายเป็นรายครั้งก็สอบถามที่ประชาสัมพันธ์ด้านหน้าทางเข้าได้เลยครับ เครื่องเล่นก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ เล่นได้ทั้งวันกันเลยทีเดียว มีเรือด้วยครับแม่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเรามาเล่นขับรถโรงเรียนกันเป็นอันแรกเลย ถ้าจะเล่นบ้านลมต้องถอดรองเท้ากันก่อนเข้านะครับ เพื่อนหนีไปหมดอีกแล้ว งั้นแม่มากระโดดกับผมหน่อยครับ อ้าว ดึงดึงดึง สวัสดีครับ แม่สาวน้อย ดึงผมด้วยครับแม่ อ้าว ไม่ใช่แม่ผมนี่ ใครอ่ะ สายฟ้าเคยแต่ขับรถวันนี้จะมาลองขับเรือกันดูบ้าง แม่ซิ่งซิ่งไปเลยแม่ เกือบชนแล้ว แม่ขับเป็นหรือเปล่าเนี่ย หมุนไปหมุนมา รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว จะได้ขึ้นรถไฟจริงๆแล้ว
รถไฟกำลังมา ระวังด้วยครับ
ปูนปูนชิกชัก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  สายฟ้ามาครับ เล่นจนเหนื่อยแวะกินไอติมกันก่อน จะไปเล่นอะไรกันต่อดีนะ ของเล่นเยอะแยะจังเลย เจอแล้ว วิ่ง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 แม่ตามมาเลยครับ นี่ไง น่าสนุกจังเลยนะครับแม่ แม่มาเล่นกับผมด้วย
ไม่ตกปลาเหรอ เอาเหรอ
มาเล่นทรายกันต่อดีกว่า แม่แม่รอผมด้วยครับ ตักทรายตักทรายเอาไปใส่รถบรรทุกกันดีกว่า ขอผมเล่นด้วยคนนะครับ มีเพื่อนแล้ว มาตักทรายใส่รถบรรทุกกันนะ ช่วยกันช่วยกัน เล่นบานาน่าโบ๊ทกับแม่ดึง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  ว้าว ที่นี่ของเล่นเยอะจังเลย แม่คลานตามผมมาให้ทันนะครับ ไปเลยไปเลย ขับรถต้องเข้าเกียร์นี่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  บึ้นบึ้นบึ้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ